ช่องอลานิจาวสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลานิจาวสกี้แฟนเพจ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์สกี้และวันนี้จะเป็นการโม้หน้ากล้องนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับผมที่ช่องของผมน่ะมาไกลได้อีกระดับหนึ่งอะนะ คือมันทำให้นึกถึงวันเก่าๆนะที่แบบ สมัยที่ผมยังทำช่องเก่าอะนะ คือ เหมือนกันเลย ตรงที่แบบว่า ช่วงที่ผมทำคลิปลงใหม่ๆอะนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามอะนะ คือ ตอนทำคลิปลงใหม่ๆนี่คือแบบ กระแสมันไม่ดีอะนะ แต่ว่า มันกลับมาดีตอนหลัง เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยจะเป็นแบบว่า คนเริ่มมา subscribe แล้วก็มาไล่ดูคลิปเก่าๆ ซึ่ง ถามว่ามัน fail ไหมตอนช่วงที่แบบว่าตอนทำคลิปลงใหม่ๆนะ คนเขา ไม่ค่อยมาดูกัน ถามว่า fail ก็ fail นะ แต่ถามว่า สิ่งที่ได้มาแทนนั่นก็คือ คนที่เขา มาไล่ดูย้อนหลังอะนะ มันทำให้ช่องของผมนะเริ่มมีคนเห็นมากขึ้น และแน่นอนสิ่งที่ ผลพลอยได้ของผมนั่นก็คือ โฆษณาที่มา ลงทุนในช่องของผมนะ มันก็เยอะขึ้นด้วย แล้วก็ รายได้ของนะ <laughs> มันเข้าในช่องของผมมากขึ้นด้วย ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่พูดหรอกนะว่าเวลาที่ผมทำคลิปแล้ว ไม่หวังรายได้นะ เพราะว่า ความจริงแล้วนะ ตอนนี้นะ คือ มันเป็น อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของผมไปแล้วอะเนาะ ซึ่ง ถามว่าการที่เราทำอะไรที่แบบว่าเป็นงานอดิเรกนะ เราสามารถสร้างรายได้ได้ไหม ก็ทำได้นะ ซึ่งแน่นอนว่า รายได้จากการทำ YouTube น่ะ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรอยู่แล้วล่ะ แต่ที่เห็นๆนะที่ว่าพวกยูทูบเบอร์เขามีเงินไปกอบเป็นกำแบบฟู่ฟ้านะคืออะไร นั่นก็คือการที่เขา ทำไปแล้ว เงินมันสะสมสะสมมาเรื่อยๆจนได้เป็นเงินก้อนนะ ซึ่งของผมก็เช่นกัน ซึ่งอีกไม่นานนะตอนนี้ช่องของผมก็จะครบ100เหรียญแล้ว ซึ่งในความคิดของผมคือ ยังไงก็ต้องยืนยันคำเดิมนะว่าผมจะต้องทำคลิป แบบนั้นให้ได้ ไอ้แบบนั้นที่ว่านั่นก็คือ ทำคลิปรีวิว ถอนเงินจากการที่ ทำ YouTube นะ เราจะได้เท่าไหร่ ซึ่ง ตอนนั้นน่ะ ค่าผันผวนสกุลเงินน่ะมันจะ เยอะ หรือน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็แล้วแต่ดวงอะนะ ว่าผมจะได้เยอะหรือเปล่า แต่แน่นอนว่า ขอให้เวลานั้นน่ะโควิดมันซาซาก็เถอะนะ ถ้าหากมันซานะ ผมก็จะได้ทำคลิปแบบนั้นได้ แต่ถ้าหากมันยังไม่ซานะผมก็ จะยังไม่ทำคลิปแล้วกัน ไอ้คลิปรีวิว แบบว่าถอนเงินจากการทำ YouTube อะนะ ซึ่งแน่นอนว่าเงินมันก็จะทบไปเรื่อยๆทบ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 ไป อาจจะเยอะก็ได้นะในตอนนั้นนะ เผลอๆนะสิ่งที่ผมคิดไว้นั่นก็คือ สำหรับช่องของผมนะ มัน เหมาะแล้วมั้งที่แบบว่าทำคลิปไปแล้วนะแรกๆนะคนเขาไม่ดูกัน แต่ว่าคนเข้ามาดูหลังๆ ซึ่งมันดีตรงที่ว่า เผลอๆ ตอนนั้นน่ะนะตอนช่วงที่แบบว่าคนมาดูย้อนหลังนะ โฆษณาดีๆอาจจะเข้ามาในช่องของผมเยอะก็ได้นะในช่วงเวลานั้น ซึ่งแน่นอนว่า อารมณ์ของผมถ้า ในความคิดของผมในตอนนี้นะเหมือนกับว่า หัวเราะทีหลังดังกว่านะเพราะว่า ผมก็เคยโดนว่านะที่แบบว่า ทำคลิปแบบนั้นแบบนี้คิดว่าจะมีคนดูเหรอ ซึ่งพอทำไปแล้วนะก็มีคนดูจริงๆนะถึงแม้ เขาจะมาดูย้อนหลังก็เถอะ แต่แน่นอนว่า ช่องของผมมันเป็นอย่างนี้นะมัน ไม่เหมือนคนอื่น ตรงที่แบบว่า ช่องของคนอื่นที่เขา ทำไปอะนะคือแบบ ลงปุ๊บแล้วคนเขาก็แห่มาดูปั๊บเลย ซึ่งแน่นอนว่าถามว่าผมน่ะรู้สึกยังไงก็ รู้สึกอิจฉานะเพราะว่า เขาทำไปแล้วนะเขาก็แห่มาดูกันเลย แต่ ก็คิดว่าในอนาคตนะช่องของผมอาจจะ ได้มีโอกาสแบบนั้น แน่นอนว่า ช่องของผมนะตอนนี้มันก็ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงอะไรมากเนาะ แต่ก็ต้องรับสภาพนะว่า เวลาที่เราทำคลิปไปแล้วนะช่วงแรกๆนะคนดูอาจจะน้อย แต่ คนเขาก็มาดูย้อนหลังเป็นการชดเชยเนาะ ซึ่ง เผลอๆนะผมคิดว่า คนที่เขามาดูย้อนหลังนะอาจจะดีกว่าที่ แบบ มาดูแบบ ทำคลิปแบบ ใหม่ๆแล้วเขาก็มาดูกันนะเนาะเพราะว่า เผลอๆเงินรายได้ อาจจะเยอะในช่วงที่เขามาไล่ดูย้อนหลังก็ได้อะเนาะ แต่ความจริงแล้วก็ เรื่องนี้นะ ไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นการคาดคะเนเป็นการเดา แต่ความเป็นไปได้ก็อาจจะมีนะเพราะว่า ช่วงแรกๆนะ ในช่วงที่แบบว่าทำคลิปลงใหม่ๆนะ เผลอๆโฆษณาที่เขามาลงทุนในคลิปนั้นๆนะ อาจจะไม่เยอะก็ได้แต่อาจจะมาเยอะในช่วงหลังๆ ก็เป็นไปได้อะนะ แค่คิดแบบนี้ผมก็รู้สึกสบายใจจริงๆอะนะ แน่นอน ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราทำคลิป อะไรทั้งหลายแหล่นะมันก็ไม่สูญเปล่าหรอก แต่ว่าการที่เราทำไปแล้วนะก็ต้องขยันลงหน่อยอะนะ เพราะว่าช่วงที่แบบว่า ช่องของเรานะยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากอะเนาะก็ต้องขยันลงกันหน่อย แต่แน่นอนว่า อย่างตัวผมนี่ทำไมหลังๆมานี่นะ ทำไมไม่ได้ขยันลงเหมือนเมื่อก่อน มันเป็นเพราะว่าผมนะ ติดงานนะ <laughs> คือแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงด้วยนะ แต่ถามว่า สิ่งที่ผมเคยบอกกับทุกคนที่เขามาคุยกับผมอะนะที่แบบว่าเป็นแฟนๆช่องของผมอะนะ ผมน่ะมักจะแนะนำทุกคนอยู่แล้วอะนะว่า ถ้าหากเรามี อาชีพที่แบบว่าเป็นงานประจำนะ ต้องให้ความสำคัญงานประจำก่อนนะ เพราะว่า เงินรายได้ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเรานะมาจากงานประจำอะเนาะ ซึ่ง ไองานที่แบบว่าเป็นงานอดิเรก คือแบบ ก็ให้ความสำคัญอยู่แต่ว่า อะไรที่มัน ควรที่จะให้ความสำคัญมากกว่าก็ให้ไปโฟกัสสิ่งนั้น มากกว่า ส่วนการที่เรา ทำคลิปลงช่องนี้นะ เอาไว้ว่างๆหรือว่า กลับมาบ้านจากการทำงาน แล้วปรากฏว่า แรงเรายังเหลือแล้วก็ค่อยมาทำคลิปก็ได้อะนะ ก็ไม่เสียหลายหรอก ซึ่งแน่นอนว่า สิ่งดีๆมันต้องเข้ามาใน ชีวิตของผม เยอะๆแน่เลยล่ะในอนาคตนะ ตราบใดที่ผมยัง แบบเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนะ และแน่นอนว่าทุกคนก็เหมือนกันนะก็ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็ คงจะ มีเรื่องที่จะเล่าแค่นี้แหละครับผม โอเคครับผมก็ขอตัด part ได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนฝูง